สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีวันพฤหัสนะคะ นี่เด้อค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมที่ผมมาปลูกไว้เมื่อ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ที่มาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะ มันจะหนาวแล้วก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ เพราะว่าต้นไม้ อันนี้ก็สิทนแน่ค่ะ อันนี้ก็จะทนนะคะ นี่ก็คือผักไผ่ อันนี้ก็คือผักไผ่หรือเพิ่นเอิ้นผักแพวนะคะ นี่ค่ะ บ้านผมก็เรียกหลาย เรียกผักไผ่แล้วก็ผักแพวนะคะทุกคน นี่ค่ะ อากาศหนาวแล้ว ข้างนอกแต่ข้างในก็ยังโอเคอยู่ค่ะ แต่ก็คือนี่นะคะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้ผมก็สิพาทุกคนมาปลูกนี่นะคะ ซื้อต้นหอมมากินนะคะทุกคน ตรงรากมันเฮาก็บ่เอาทิ้งแล้วค่ะ เราก็จะมาปลูกกันนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ นี่จ้ะ ปลูกไว้มันก็ นี่นะคะทุกคน ผมก็ปลูกไปจังซี่ล่ะ น้ำก็บ่ต้องรดนะคะ เพราะว่ามันชุ่มชื้นอยู่แล้ว นี่จ้ะ ผมก็จะเสียบไปจังซี่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่สิต้นสิกอใหญ่ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าหนาวเขาก็จะผอมๆเรียวๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันหนาวคักค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะได้ตัดไปกินแล้วนะคะ นี่ค่ะ บ่แม่นแต่คนมักกินนะคะ ทากก็ชอบกินเหมือนกัน นี่ค่ะ ส่วนอันนู้นก็จะเป็นคึ่นช่ายฝรั่งที่ผมซื้อมากินนะคะทุกคน กินเหลือนิดเดียว เหลือแค่สั้นๆ อันนั้นหน่อมันสั้นๆประมาณ 10 เซน ผมก็เอามาเสียบมันก็ขึ้น นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้แล้วค่ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็ตะไคร้ยังยืนต้นอยู่คือเก่า ส่วนอันนู้นก็นู่นจ้ะ ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นใบบัวบกนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็กระถินริมรั้วของเราค่ะ เขาหนาวมากใบเขาก็สิประมาณนี้แล้วค่ะ ใบเขาก็จะเหี่ยวๆ เดี๋ยวเขาก็ชื้นขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็คือ อันนี้ก็คือฟักแม้วนะคะทุกคน อันนี้ปลูกด้วยหัวนะคะทุกคน เขาจะขึ้นราแล้วเขาก็สิเหี่ยว คิดว่าคือสิบ่รอดนะคะอันนี้ นี่จ้ะ แต่ว่าถ้าเราปลูกด้วย แล้วเพาะด้วยเมล็ดนี่ก็คือโอเคเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่มีขึ้นราตรงอันนั้นฟักแม้วด้วยค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือเพาะด้วยเมล็ดนะคะ นี่จ้ะ มันก็สิมีฮากมั่งนะคะ เพราะว่าทากเขาชอบมาก อันนี้เขาก็คืออนุบาลไว้ก่อนนะคะทุกคน ถึงฤดูการปลูกช่วงประมาณเดือนกุมภามีนา ผมถึงจะมาอันนั้นบำรุงเขาเด้อค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือต้นข่าที่ปลูกไว้สองกอนะคะทุกคน เอามาแรกๆนี่ก็สิมีแค่ต้นหนึ่งนะคะ สูงแค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแรกๆ ตอนปลูกได้ครึ่งปีแล้ว มันก็แตกกอ แตกกอจนเทินแล้วค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสวนผักหลังบ้านด้วยจ้ะ ว่า นี่ค่ะ มาอัปเดตนะคะ แล้วก็จะพามาปลูกต้นหอมอีกแล้วค่ะ จะมาเก็บต้นหอมนะคะ จะมาเก็บสมุนไพรค่ะ จะมาเก็บสมุนไพรแล้วก็จะมาปลูกต้นหอมนี่นะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ดูอันนั้น เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันนั้น ต้นคึ่นช่ายนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ นี่จ้ะ ก็พอดีว่าผมเอาขี้เถ้าโรยไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้พาเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง อันนี้ก็คือคึ่นช่ายที่บุ๋มได้เอามาเสียบไว้เด้อจ้ะ หลังกินเหลือ นี่นะคะ ก็สิประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ กินเหลือวิธี นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้กินเหลือบุ๋มก็จะฝังไว้ในดินอย่างนี้นะคะทุกคน นี่เด้อจ้ะ บุ๋มก็จะฝังไว้ในดิน บุ๋มก็จะฝังไว้ในดินนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็สิมาเฮ็ดฮูเฮ็ดหลุมกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้บุ๋มก็ได้อันนั้นโรยผักชีนะคะทุกคน นี่ค่ะ โรยผักชีไว้ในบ้านพร้อม นี่นะคะ บุ๋มก็จะทำการปลูกอย่างนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ ก็สิทำการปลูกลงไปเลย ส่วนต้นหอม อันนี้ก็นี่ค่ะ ต้นหอมที่บุ๋มได้ทำการกินนะคะ นี่จ้ะ ก็จะเสียบไว้อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเปปิโนเมลอนนะคะ แต่บุ๋มไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเด้อค่ะ บุ๋มก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่า แต่ก็คืออนุบาลไว้ก่อนในบ้านนี่จ้ะ อนุบาลไว้ก่อนข้างใน ข้างในนี่ก็บ่ได้เปิดเครื่องทำความร้อนนะคะทุกคน ไม่มีเครื่องทำความร้อนนะคะ ก็คือธรรมชาติมันก็คือ แค่ไม่มีลมเข้าก็แค่นั้นเองจ้ะ นี่ค่ะ ผมก็จะเอาต้นหอมเสียบไป เพราะว่าอันนี้เสียบไปในกระถางต้นไม้อยู่ในบ้านนะคะ มันก็สิจ่อยๆ เรียวๆ ถ้าเอามาปลูกไว้ข้างนอก มันก็สิอ้วนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็คือบุ๋มปลูกไว้อย่างนี้ บุ๋มก็บ่ได้รดน้ำเด้อค่ะทุกคน ก็คือความชื้นมันมีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเด้อค่ะ ความชื้นมันมีอยู่ในพื้นอยู่แล้ว เพราะว่าข้างนอกมันชื้นมากค่ะ นี่นะคะ บุ๋มก็จะพาทุกคนมาตัด นี่ค่ะ จะตัดออก นี่นะคะทุกคน หน้าหนาวมันก็สิประมาณนี้จ้ะ แต่ก็คือก็พอได้กินอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าตัดนี่ ตัดยิ่งสั้นยิ่งดีนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าหน้าหนาวนี่เขาจะอมน้ำนะคะทุกคน ถ้าปล่อยให้เขาสูงมากเขาก็จะหักนะคะ ส่วนไอ้ตัวที่บุ๋มเพิ่งฝังไปนี่บุ๋มก็จะตัดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะตัดแล้วก็ให้เขาขึ้นมาใหม่ เขาก็จะได้สมบูรณ์นะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ นี่จ้ะ ก็จะตัดออกมาเลย นี่นะคะทุกคน ก็จะตัดออกเลย นี่จ้ะ ก็จะตัดออกแบบสั้นๆ เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ขึ้นแบบ เขาสิได้แข็งแรงเด้อค่ะ นี่จ้ะ เพราะว่าเขาได้น้ำเยอะ เขาก็เลยเปราะนะคะ แต่ก็คือสวย ก็คือ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ก็คือวิถีแบบบ้านๆ นะคะทุกคน วิถีใช้ชีวิตแบบบ้านๆ นะคะ นี่จ้ะ มันก็ได้หลายอยู่ได้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ที่เป็นสอยๆ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือตัวทาก ตัวทากเขาก็กินเด้อค่ะ นี่จ้ะ เราก็จะมาเก็บตัวนี้ อันนี้ก็สิเป็นใบ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักแพวนะคะทุกคน ก็ถ้าจะใช้จริงๆ ถึงจะเก็บเด้อค่ะ แต่ว่าผมจะเก็บอยู่ค่ะ จะไปทำอีหยังก่อนมื้อนี้ ผมจะไปทำซุปขนุนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เก็บอยู่ ไปใส่ซุปขนุน ใส่พอหอมๆ ก็พอค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังกันนั้น คืออนุบาลไว้ก่อนนะคะ ถ้าหน้าร้อนเขาถึงสิแบบแตกยอดกอแบบใหญ่มากจ้ะ ตอนนี้หน้าหนาวนี่ เราก็พอได้กินได้เก็บก็โอเคแล้วค่ะ นี่จ้ะ พอได้กินได้เก็บ พอได้กินได้เก็บใช้ก็ ถือว่าโอเคแล้วเนาะค่ะ นี่จ้ะ ถ้าเรารู้จักทำรู้จักปลูกนะคะทุกคน ก็บ่ได้เสียเงินหลายค่ะ ก็คือใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ นี่จ้า